สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เราจะมาล้างบ่อบาดาล ที่โรงเรียนบ้านห้วยทราย ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งมีปัญหา ตาน้ำ ที่ออกมามีตะกอนดินเป็นคราบสีน้ำตาลแดง ดูดขึ้นมา ติดที่ซัมเมอร์เป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้เราจึงจะมาดูดล้างบ่อ นะครับ ดูดล้างบ่อ ให้สะอาดถึงก้นบ่อนะครับ ทราบภายหลังว่าบ่อนี้มีความลึกถึง 92 เมตรนะครับ ดังนั้น ทีมงานของเรา ก็ มาล้าง วันนี้ให้เต็ม ให้ตาน้ำเปิดเต็ม 100% แล้วให้ตะกอนดินที่อยู่ในตาน้ำซึ่งมาในรูปของน้ำเป็นสีน้ำตาลแดงมาติดที่ซัมเมอร์และข้อท่อเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณปีที่แล้วนะครับ ชุมชนให้ล้างไปแล้วนะครับแต่ให้ล้างแค่ 60 เมตร ดังนั้นตะกอนดินส่วนที่เหลือยังคงตกค้างอยู่ จำนวนไม่น้อยนะครับวันนี้เราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าตะกอนดินจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีมากน้อยเพียงใด จะดูดได้ถึงก้นบ่อหรือไม่นะครับมาติดตามชมกันครับ ครับ เนื่องจากซัมเมอร์มีการล้างบ่อไม่ถึงก้นบ่อนะครับ ซึ่งบ่อนี้ประมาณ70กว่าเมตรโดยประมาณนะครับซึ่ง ล้างมาแล้วรอบนึงแต่ ชุมชนว่าให้ล้างแค่60เมตรก็เลยอยู่ในจุดที่60เมตรส่วนที่เหลือตะกอนดินคงยังมีจำนวนเป็น ไม่น้อยนะครับล้างไม่ถึง70เมตรนะครับ วันนี้มาดูสภาพซัมเมอร์ปรากฏว่าชำรุดไปแล้วนะครับ
หยุดก่อนหยุดก่อนแม่คำสอน
แล้วก็ตะกอนดินอยู่ในท่อ แล้วก็อยู่ในซัมเมอร์
เขาบอกทางห้องมาแต่พุ่น
แปด ครับดูน้ำที่ระดับ60เมตรนะครับ น้ำที่ระดับ60เมตรตอนนี้ยังไม่ถึงก้นบ่อ สีแดงน้ำตาลนะครับ ยอดเลย ขาดวันนิดน้อยเดียว ช่วงนี้เรายังไม่นับนะครับ เราจะนับเป็นวินาทีนะครับ พุ่งออกมาหนึ่งครั้ง ครับประมาณ1 วินาทีครับ น้ำพุ่งประมาณ1 วินาทีนับได้ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเกณฑ์ดีถึงดีมากครับ น้ำอยู่ในเกณฑ์ดีมากครับ การพุ่งตัวนี้นับได้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับได้เลยครับ1 วินาที น้ำอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมาก มันบ่หยุดเลยนะบ้านมันซ้ำเมิด เดี๋ยวห้องกับย้อนลงไป นี่ละห้องกับเจ้าเลยลูกนี่พอ เข้าทิพย์พ่ออยู่พอ นี่ตะกอนนี่มันบ่หลาย เป็นมาในรูปของน้ำหลายตัว ได้80เด้อ80 84มัน 90เนี่ย นับด้วยกัน ว่าเราขึ้นมานับอีกทีนึง เอาขึ้นมานับไป เอาขาไม้รับด้วนมาดินี่เลย มากองไว้นะครับครับดูเลย มี90มีอ่ะ
คือบ่เว้า
86 เมตรนะครับ ตอนนี้เราจะดูที่ระดับ86 เมตร เพิ่งลงท่อลงไปสุดท้ายนะครับ เราจะมาดูกันว่า ตะกอนดินจะมีมากน้อยเพียงใดนะครับที่ระดับ86 เมตรนะครับ ดูการพุ่งของน้ำบ่อนี้ครับ เป็นบ่อน้ำที่มีประสิทธิภาพสูงครับ อยู่ในระดับดีถึงดีดีมากถึงดีเยี่ยมนะครับ ตอนนี้อยู่ในระดับดีมากครับ ตะกอนดินเบาบางนะครับ ตะกอนดินยังเบาบาง น้ำอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับ เมื่อเราดูดเปิดตาน้ำ ถึงก้นบ่อเราจะมาดูความแตกต่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมากแล้วนะครับ แต่ตะกอนดินยังเป็นสีครับยังมีตะกอนดินเป็นจำนวนมากนะครับ ครับเป็นตะกอนดินเบาบางมาอยู่ในรูปของน้ำนะครับ เราจะหย่อนท่อลงไปอีกนะครับ ที่68 เมตร ตอนนี้นะครับ เราจะหย่อนลงไปอีก ครับเรามาชม การดูด ล้างบ่อบาดาล ที่ บ้านห้วยทรายตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ซึ่งบ่อนี้ตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนบ้านห้วยทราย ซึ่งโรงเรียนก็ได้ยุบ แล้วนะครับไม่มีนักเรียน ไปเรียนร่วมอยู่ที่โรงเรียนบ้านภูพานทองนะครับ ครับขณะนี้เราดูอยู่ที่ระดับ76 เมตรโดยประมาณนะครับ76 เมตร นะครับ เนื่องจากความลึกอยู่ที่ระดับ สูงนะครับระดับลึกมากนะครับทำให้ ลมนะครับ เดินทางช้า สักหน่อยนะครับเรา สงสัยจะมีวัสดุอะไรอุดตันหรือไม่นะครับ เนื่องจาก หัวดูด ลงไปใกล้ก้นบ่อเรื่อยๆนะครับ ครับเรามาชม การดูดล้างบ่อที่ระดับ76 เมตรโดยประมาณนะครับตอนนี้น้ำได้พุ่ง แบบมาตรฐานแล้วนะครับ ขึ้นมาแบบมาตรฐานเมื่อกี้ลม ที่ระดับ80ไม่สามารถจะขับขึ้นมาได้นะครับ ต้องเร่งเครื่องและให้ลมเพิ่มไป80ประมาณ85 บาร์นะครับ ครับเรามาชม การดูดล้างบ่อบาดาลที่ระดับ 86 เมตรนะครับ ขณะนี้ดูที่ระดับ 86 เมตรโดยประมาณนะครับ น้ำได้เริ่ม ใสขึ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ แต่ดูอยู่ในถังก็เป็นสีเหลืองๆอ่อนๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ชนก้นบ่อนะครับ ตอนนี้ยังไม่ชนก้นบ่อ ดูที่น้ำพ่นออกมาดูด้วยตาเปล่า มีสี ใสประมาณ 80% ขึ้นแล้วครับ อันนั้นเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ด้านนู้นนะครับ คณะกรรมการ ครับได้มาดูแลคณะกรรมการหมู่บ้านชุดใหม่นะครับ โดยการนำของผู้ใหญ่สุชาติ คุณวงศ์นะครับ อันนี้ผู้ช่วยเกณฑ์วัฒน์นะครับ ครับขณะนี้เราดูที่ระดับ 92 เมตรนะครับ น้ำมีประสิทธิภาพอยู่ในระดับดีมากถึงดีเยี่ยมนะครับดูการพุ่งนะครับ ดูการพุ่งของ น้ำสตาร์ทขึ้นมานะครับ นี้เรา หย่อนลงไปชนที่ระดับ 92 เมตรเจอตะกอนดินแล้วนะครับแต่ตอนนี้ระยะทาง 90 เมตรยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับซึ่งเป็นตะกอนดินที่ หนาแน่นจะขึ้นมาให้ชมนะครับ โปรดติดตามนะครับดูว่าตะกอนดินจะมีสี แดงน้ำตาลหรือว่าดำนะครับเรามาดูกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ ยังไม่เคยชมการดูดที่ระดับลึกขนาดนี้แล้วก็เจอตะกอนดิน มีสี แตกต่างกันไปนะครับนี้ ช่วงนี้เราดูดลึกที่สุดอยู่ที่ 92 เมตร หรือจะต่อลงไปอีก 2 เมตรก็อยู่ที่ระดับประมาณ 94 ถึง เกือบ100 เมตรก็ได้ก็ว่าได้นะครับบ่อนี้นะครับ สงสัยอยู่เกือบ100 เมตร นะครับ ถ้าจะให้ลงไปอีกมากกว่านี้ต้องไปหาท่อมาเพิ่มนะครับเนื่องจาก ความลึกตัวนี้ท่อของเรามีอยู่เพียง 94 เมตรเท่านั้นนะครับ เรายังไม่ ถึง100นะครับเนื่องจากท่อบางส่วนก็ได้ชำรุดไปนะครับอันนี้เรามาคอยชมดูว่าตะกอนดินขึ้นมาจะเป็นสีอะไรนะครับ ครับขึ้นมาแล้วครับ มาชมตะกอนดินที่มีสีน้ำตาลเข้มเหมือนกาแฟนะครับ สีกาแฟขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ ของแท้ขึ้นมาสีดำออกเข้มเลยนะครับ อันนี้เป็นตะกอนดิน ตะกอนดินของแท้ที่ทำให้เป็นตะกอนดินที่จับ อยู่ในท่อนะครับ เรามาชมกันครับ อันนี้ที่ระดับ 92 เมตรนะครับ ตะกอนดินสีน้ำตาลดำได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ดูว่า เป็นทรายละเอียดนะครับ ซึ่งเป็นทรายละเอียด ทำให้ submerse ไหม้ไปหลายตัวนะครับ เป็นทรายละเอียด ซึ่งเราดูด้วยตาเปล่าจะเป็นคล้ายๆน้ำสีน้ำตาลแดงน้ำตาลดำนะครับ ครับมาดูกันนะครับ ดูในถังครับ ดูในถังนะครับ ครับมาดูในนี้นะครับแดดส่อง ที่โคนเป็นจำนวนมากนะครับ ครับเอาถังมารองไว้เผื่อมีทองคำเป็นก้อนขึ้นมานะครับ ครับตอนนี้ดูที่ระดับ 92 เมตรนะครับ ซึ่งมีตะกอนดิน ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะมาดูต่อไปว่าตะกอนดินจะมีอีกมากน้อยเพียงใดนะครับ 92 เมตรตั้งก้นบ่อพอดีนะครับเมื่อกี้กระแทกลงไป ตั้งก้นบ่อเป็นที่เรียบร้อยที่ 92 เมตรนะครับ บ่อนี้นะครับซึ่งน้ำอยู่ในเกณฑ์ดีถึง ดีมากนะครับดีมาก ค่อนๆไปทางดีเยี่ยมด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาชมกันเนื่องจากความลึกอยู่ที่ 92 เมตร การเดินทางของน้ำ ต้องช้าสักหน่อยนะครับเนื่องจากลมของเราก็ มีมาตรฐานอยู่ที่ ไม่เกิน100 เมตรก็โอเคนะครับถ้าเกิน100 เมตรแล้วก็จะ พลังงานก็ช้าลงประมาณนี้นะครับ ครับตะกอนดินสีน้ำตาลเข้มเหมือนสีกาแฟนะครับ ขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ อยู่ที่ตั้งก้นบ่อพอดีขณะนี้เรายกขึ้นจากก้นบ่อประมาณ50 เซนติเมตรนะครับ เพื่อจะให้ตะกอนดินที่ยังหลงเหลืออยู่ในก้นบ่อขึ้นมาให้หมดแล้วก็จะดูดเปิดตาน้ำให้เต็ม 100% นะครับแต่ตอนนี้ตาน้ำไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ตาน้ำส่วนใหญ่เปิดขึ้นประมาณ 90% แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอาตะกอนดินที่ตกค้างในก้นบ่อ ขึ้นมาให้หมด เกลี้ยงนะครับให้ 100% นะครับ นี้ช่างเล็กหย่อน หัวดูดลงไปให้ชนก้นบ่อนะครับ ตั้งพอดี ครับ พอพาดที่ ปากบ่อขนาด6 นิ้วนะครับ ครับขณะนี้ ดูดล้างบ่อที่ระดับ 92 เมตรตั้งก้นบ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำได้เริ่มเปลี่ยนสี นะครับเป็นสีใสขึ้นมาแล้วประมาณ 80% นะครับ ครับ อันนี้ช่างเล็กจะหมุน 360 องศาเพื่อเอาตะกอนดินทุกซอกทุกมุมขึ้นมาให้หมดนะครับ ตะกอนดินบางส่วนยังไม่หมดนะครับยังทยอยสลับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ครั้งนี้เป็นการดูด ในรอบ หลายเดือนที่ผ่านมาที่ระดับ 92 เมตรนะครับ เดิมเราทำสถิติไว้ที่ 100 เมตรนะครับ รอบนี้ อยู่ที่ 92 เมตรนะครับ ตะกอนดินบางส่วนยังหลงเหลือขึ้นมานะครับเนื่องจากหมุน 360 องศา ไปกระแทกเอาที่ตะกอนดินอยู่ข้างบ่อขึ้นมาอีกเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ครับน้ำได้ใส เกือบ 100% แล้วนะครับตอนนี้น้ำใสแจ๋วนะครับ ดูในถังนะครับ ในมาตรฐาน 99% เป็นอย่างน้อยมี สีเหลืองอ่อนนิดหน่อยนะครับ ครับเรามาดูในถังขาวขนาดเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับมาดูนะครับ ใสแจ๋วนะครับ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับเราจะกู้ หัวดูดขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ ครับ โอเคแล้วนะครับน้ำอยู่ในเกณฑ์ดีมากถึงเยี่ยมนะครับ ดูการพุ่งนะครับไม่มีขาดไม่มีรอ ตาน้ำเปิดเต็ม 100% นะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามและช่วยลงความคิดเห็นนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่ ได้ชมแล้วถ้าเป็นที่พอใจก็ขอความอนุเคราะห์ ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ที่ 90 เมตร 86 เมตรนะครับ ตอนนี้เราจะดูที่ระดับ 86 เมตร ซึ่งลงท่อลงไปสุดท้ายนะครับ เราจะมาดูกันว่าตะกอนดินจะมีมากน้อยเพียงใดนะครับ ที่ระดับ 86 เมตรนะครับ